กราบสวัสดีนะครับพระนางและพระนาอาปู่ย่าตายายทั้งหลายยังไงก็อยู่กับจิ๊บจิ๊บกันหลักกันเดิมกันเด็กกันนี้แน่นอนนั่นเองเมื่อขัดโอเคยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกริ๊งกุ้งกริ๊งให้กับจุ๊บจิ๊บขันหลักคนเด็กคนนี้เวอร์วังอลังการกันด้วยนะจ๊ะโอเคนะทุกคนจัดไปวันนี้ก็เกม Queen of Bounty สาวสวยจนสลัดใจดีใจดีของเราราชินีแห่งค่าหัวไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะเหมือนเดิมนะทุกคนแหกตาแล้วดูไปที่ทุนนะวันนี้จัดไปที่ทุน100 บาทเริ่มต้นของเราที่ไม้ละ10 บาทแรกนะดูสิว่านะการที่จุ๊บจิ๊บกดไม้ละ10 บาทเริ่มต้นมันจะเป็นยังไงมันจะได้กำไรสักเท่าไหร่นะเมื่อวานกำไรหลักหมื่นวันนี้สัก หมื่นเหมือนเดิมนะครับทุกคนแต่จริงๆไม่ต้องไปหวังพึ่งอะไรมันมากนะทุกคนจริงๆต้องดูว่าวันนี้เราพอใจที่ได้กำไรเท่าไหร่แตกสวยแตกมากแตกน้อยแตกอะไรยังไงแล้วมันพอใจเราก็เลิกเล่นไปเลยแล้วก็เอาไปถอนตังค์แล้วก็ไปใช้กินเหล้ากินอะไรเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงกันดีกว่านะทุกคนโอเคมายังไงก็ช่วยสนับสนุนให้กับจุ๊บจิ๊บด้วยก็เพียงแต่ท่านดูคลิปวิดีโอนี้แล้วยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกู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 กับจุ๊บจิ๊บด้วยโอ้อะไรเนี่ยกูมัวแต่พูดพร่ำทำเพลงมัวแต่อธิบายมึงให้กูเข้าโบนัสเลยนะเนี่ยเฮ้ยมึงจะบ้าวะเนี่ยเฮ้ย อะไรกันวะเนี่ยโอ้โหไม้แรกมึงก็ให้กำไรกูแล้วนะเนี่ยไม่ได้แจกจ่ายคนอื่นเขาบ้างโอ้โหเสียดายแผนที่ไม่ตกลงมาวะเนี่ยโอ้ย โอ้โหแม่งพอบอกว่าให้แจกจ่ายให้กับคนอื่นแม่งไม่ให้กูเลยอะอะไรวะนี่ทำไมใจร้ายใจดำซะกรรมอะไรกันจุดๆสักขนาดนี้มาทุกคนโอ้ยมาจังหวะนี้ กองคิวยาวประมาณ500 กิโลเมตรแล้วครับทุกคนโอเคนะอย่างน้อยนะจบมาไอ้จบโมนัสรอบนี้น่าจะได้ออกไปปรับไม้กันแน่นอนแล้วทุกคนตอนนี้กำไรของเราไปที่นะเท่าไหร่ดี โอ้โหยังเกลืออยู่ทุกคนโอ้ยสองไม้ยังไงจะได้กำไรหรือเปล่าโอ้ยยังไงมีโอกาสปะโอ้โหแผนที่ไปทาง โอ้จบแล้วทุกคนไอ้เหี้ยไม่ถึง300โอ้โหอะไรกันวันนี้ทำไมมันน่าเกลียดน่าเกลียดกันสักขนาดนี้โอเคนะมาทุกคนโอเคไม่เป็นไรนะปรับไม้กันต่อแล้วเราไปลุ้นกันต่อไปดีกว่า confirm จัดไปเบเบโอ้โหมาลุ้นกันต่อดีกว่าโอ้มาเถอะนะการไรเมมา มาตัวเองพอได้อยู่5 บาทจัดไปเด้เย็ดเคมา10 บาทจัดมาโอ้โหเย่โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่มาจังหวะนี้เต็มช่องไปดีสวยงามรับแท้เลยกันแน่นอนนะเพื่อนกัน มาลงกันต่อดีกว่าโอ้ยกองเอของเรานะอย่าประมาณ5 บาท <laughs> มาดีจังหวะนี้20 บาทจัดไปเย็ดโดโอ้ยมาคูณ6ไปดิโอ้ คูณ3มาดีเย็ดเคนะฮะตอนนี้300 บาททุกคนโอเคถือว่านะสมเหตุสมผลแล้วครับทุกคนก็นะทุกคนใครที่ดูคลิปจุ๊บจิ๊บก็จะรู้อยู่แล้วว่าเวลาจุ๊บจิ๊บได้กำไร300 บาทเมื่อไหร่นะเอ้ย300 บาทเมื่อไหร่จุ๊บจิ๊บก็จะทำการปรับมาที่20 บาทนะถ้าเป็น200นะจุ๊บจิ๊บก็จะปรับมาที่12 บาทแต่ช่วงนี้จุ๊บจิ๊บใจร้อนนะทุกคนนะจุ๊บจิ๊บก็จะปรับไปที่200 บาทเอ้ยไม่ใช่20 บาทเลยแล้วกันบางทีก็ปรับไปที่12 บาทแต่ส่วนมากนะเดี๋ยวนี้ที่เห็นบ่อยก็จะปรับไปที่20 บาทเลยจะไม่รอได้กำไรตอนถึง300แล้วกันทุกคนนะฮะแล้วช่วงนี้จุ๊บจิ๊บก็จะแบบ ให้ความสนใจเป็นพิเศษพิเศษนะสำหรับเทอร์โบของจุ๊บจิ๊บแล้วครับทุกคนจุ๊บจิ๊บเลยกดเล่นเทอร์โบบ่อยมากแล้วครับทุกคนโอเคจัดไปนะเฮ้ยกดเล่นเทอร์โบก็ได้กำไรเหมือนกันนะเว้ย ไม่เชื่อก็ลองนำไปเล่นดูกันได้นะลองทดสอบกันได้นะทุกคนนะทุนน้อยเนี่ยลองดูแต่ทุนมากนี่อันนี้ไม่แนะนำนะครับทุกคนนะเผื่อแบบไม่ได้กำไรหมดตูนตายห่านะทุกคนนะทุนน้อยยังพอได้แบบได้ลุ้นได้อะไรมากกว่านะทุกคนจุ๊บจิ๊บเลยถึงชอบเล่นทุน100 บาทนี่แหละนะครับทุกคนต่อให้จุ๊บจิ๊บจะเล่นได้กำไรเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านอะไรเงี้ยจุ๊บจิ๊บก็จะยังคงเล่นที่ทุน100 บาทเท่านั้นแหละทุกคนนะเพราะว่าตังค์อย่างอื่นจุ๊บจิ๊บเอาไปกินเหล้าหมดแล้ว <laughs> โอเคนะทุกคนโอเคมา จังหวะเมื่อกี้คอมโบคอมจอยส์ได้กำไรเพิ่มมาอีก420 บาทแล้วครับทุกคนโอเคนะจัดไปนะตอนนี้539 บาทแล้วครับทุกคนตอนนี้ภาวนาขอได้กำไรถึง 1,000 บาทก่อนแล้วกันทุกคนโอ้โหกำไรของเรายังไปไม่ถึงไหนเลยมา10 บาทจัดไปเย็ดโอ้ยเอาเรื่องกันใช่ไหมกันเนี่ยมาแล้วก็ต่อโอ้โหยังพอได้ปืนคู่ปีกันของเรา20 บาทจัดไปเย็ดเคมาคิวมาดิโอ้โหมา10 บาทจัดไปเย็ดโอ้โหตัวคิวก็ยังพอได้อยู่มาดิเอมาต่อแล้วยังไงยังพอได้คิวอยู่ มาคูณ3ไปดีจังหวะนี้3คูณ3เป็น9แล้วครับทุกคนโอเคสวยงามรำแท้และเตลึงกันแน่นอนแล้วครับทุกคนโอเคคูณ3จัดไปเบ็บโอ้โหมาดูต่อดีกว่าโอ้มาตอนนั้นกระไรไม่มาโอ้ยังพอได้ตัวคิวอยู่นะโอ้โหเย็ดเคมา3บาทจัดไปเย็ดโอเย็ดโดเย็ดโดยังเกลืออยู่โอ้โหอะไรกันวะเนี่ยทำไมกำไรของเรามันจะเกลืออะไรกันสักขนาดนี้มันทุกคนโอ้ยได้เข้าโบนัสอีกแล้วมันทุกคนโอ้อะไรจะดวงดีดวงหมานดวงเกี่ยวอะไรกูว่าฟักฟักเกอร์สักขนาดนี้มันทุกคน มาแล้วก็ต่อดีกว่านะชาโอเคได้กำไรขนาดนี้ก็ได้ขนาดเดียวกันมาได้อะไรนะชามันทุกคนโอเคมาแล้วก็ต่อดีกว่า ยังไงต่อละมึงฮะมึงย้ายกำไรกูกี่บาทแล้วเนี่ยกูรอรถอย่างใจจดจ่อแล้วนะเฮ้ยมาดิจังหวะนี้ยังไงต่อโอ้โหยังพอได้เออยู่โอ้ยลายไม่ค่อยสวยเลยว่ะ นะฮะ เกลือสุดๆไปเลย อะไรวะเนี่ยยังพอได้เปิดคู่ปีกันของเราอยู่มาตัวเคมาต่อนี่มาจังหวะนี้น้ำมันขันแต่ก็ยังเกลืออยู่ทุกคนไอ้582 บาทเองยังน้อยอยู่นะอันกำไรอันน้อยนี่ของจิบๆน้ำมันขัน30 บาทจะไปรักษาทุกโรคทุกภัยให้พ้นจากพันธยานอันตรายทั้งสิ้นเถิดโอ้โห315 บาทแล้วครับมันขันโอเคเอาเรื่องอะไรก็ช่างมาขนาดนี้มาโอ้ย1,000 บาทไปเลย1,000 บาทไปเลยมันขันโอ้ยมาก็1,000 บาทจัดการเถอะโอ้ยยัดเค2,000แล้วมันต้องขันโอเคประมาณก็ต่อนี้รออะไรอยู่แล้วโอ้ยมาดีแบบนี้นะสวยงามรามแท้และเจริญกันแน่นอนนะแบบนี้การได้กำไรแบบนี้ก็สวยงามรามเฟี้ยวกันเลยทีเดียวนะมันขัน 1,101 บาทนะมันขันอะไรจะเวอร์วังอลังการกันสักขนาดนี้โอ้โห ร้องว้าวกันเลยทีเดียวมันขันโอ้ว้าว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 โอ้ว้าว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 โอเคคอเรกจัดไปนะกำไรสุทธิต่อเท่าเวนนี้อยู่จบอยู่ที่ 1,782 บาทแล้วมันทุกคนโอเคคนนี้จะทำการปรับมาไปที่80 บาทแล้วกันมันทุกคนโอเคมาลุ้นต่อเดินต่อดีกว่ามาจังหวะนี้ยังพอได้อยู่โอเคมา20 บาทเอาเดเอาเรื่องอะไรก็ใช่เหมือนกันนะเนี่ยมาแล้วก็ต่อดีกว่า โอ้มาอุ้ย 1,000 บาทยัดขี้ทำไมมัน 3,000 ไปเลยวะโอ้ยนิดเดียวจะ 3,000 อยู่แล้วมันต้องค่าใครมาแล้วก็ตัดก็อุ้ยมาอย่างพอได้อยู่มา24 บาทจัดไปยัดโด มาดิจังหวะนี้ก็มาดิครับก็มาดิโว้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  ทำไมกำไรของจิ๊บจิ๊บมันเหลือน้อยอร่อยน้อยน้อยนิดสักขนาดนี้มันตะคา มานี่ยังพอได้อยู่นะจ๊ะเพิ่มตะคาเวอร์วังอลังการกันสักทีเดียวแล้วครับมันตะคาโอเคมาโหลดก็ต่อดีกว่ามาตัวคิวของเราจัดไปเบ๋โอ้โหมายังพอได้อยู่ได้ไงต่อดีโอ้โหยังเกลืออยู่ครับมันตะคา โอ้นี่ยังพอได้อยู่มันตะคาโอเคมาคิวมาดิจังหวะนี้โอ้โหแล้วไปแตกหนึ่งแตกสวยมันตะคาโอเคแล้วเข้าพนันด้วยยึดเค อะไรจะแบบจำเฟี้ยวกระเจียวทอดกันสักขนาดนี้มันตะคาโอเคโอ้สวยงามรามแท้เลยแต่เหลือกันใส่ทีเดียวมาจัดไปที่10หมุนฟรีกันเลยทีเดียวมันตะคันโอ้โหอะไรกันมาเนี่ยกำไรของจิ๊บสวยงามจริงๆเลยมาดิจังหวะนี้180 บาทจัดไปเย็ดเด้อมาแล้วก็ตัดที่ก็โอ้ยมายังพอได้ตัวเออยู่นะเอาเรื่องอะไรกันจะเหมือนเดิมโอ้60 บาทจัดไปเย็ดเคมาแล้วก็ต่อเดี๋ยวโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยมาจะพอได้กำไรกันหรือเปล่าทุกคน36 บาทจัดไปเย็ดเคมายังพอได้ตัวเออยู่เอาเรื่องอะไรกันทำกันนะเนี่ยมาแล้วก็ต่อดีกว่า มา240 บาทจัดไปเย็ดเค เอาเด้มาในจังหวะนี้ขอร้องแต่ขอได้กำไรมากกว่านี้หน่อยละครับทุกคนโอเคมาลูกก็ต่อดีกว่าโอ้ยมียังพอได้ตัวเคอยู่นะโอ้ยมายังพอได้อยู่ 3,000 แล้วทุกคนโอ้ยมาเขาบอกไม่หยุดเลยโอ้ยคิดว่าจะได้ตัวเคมาต่อแล้วทุกคน 4,000 แล้วทุกคนยังไงจะพอมีโอกาสได้กำไร 5,000 ไหม อีก2ไม้ที่เหลือนี่โอ้ยโอกาสมาแล้ว ได้มากกว่า 5,000 อีกเย็ดเคมาดิโอ้โหเย็ดเคมาจังหวะนี้กี่บาทว่ามา เฮ้ยโอ้ 1,728 บาท กำไรโคตรดีอะเพื่อนกันโอเคมาลงกันต่อดีกว่ามาจังหวะนี้โอ้ยมาโอ้โหมาสุดท้ายมาไปที่ไปทางของเราเพื่อนกัน 6,516 บาทโอเคนะทุกคนนะเดี๋ยวจุ๊บๆขออนุญาตทำการปรับมาไปที่200 บาทเลยครับทุกคน วันนี้จิ๊บๆได้กำไรมาแบบจำเฟี้ยวกระเจียวทอดกันสักขนาดเนี่ยมันต้องกันโอเค confirm จัดไปนะวันนี้กำไรหลักหมื่น 20,000 30,000 40,000 50,000ต้องเข้าแล้วโอ้เฮ้ยมึงบ้าวะเนี่ยโอ้ เข้าโมนัสก็ต่อเลยเหรอเนี่ยอู้อะไรวะทำไมสูตรเทอร์โบมันโหดสักขนาดนี้เพื่อนทุกคนโอเคจัดไปนี่โอ้โห ก็มาดิครับอะไรวะเนี่ยทำไมมันจะสวยงามรามแท้และตะลึงกันสักขนาดนี้มันต้องกันโอเคมาดิอุ้ยลุงกันต่อ40 บาทจัดไปโอ้ยคูณ6ไปดีเย็ดเคเอาเรื่องอะไรกันทำกันนะเนี่ย 2,190 บาทเอ้ยมาลุงกันต่อโอ้ยมา เย็ดเคกี่บาทว่ามาโอ้โห100 บาทจัดไปโอ้โห ไม่ใช่มันจะแบบ แต่น่าจะเต็มเลยตีโอ้ยโอ้ยังไงโบนัสนะโบนัสปะเนี่ยเฮ้ยโอ้มาแล้วก็ผ่านไปมันก็เธอที่ไม่มีใหญ่แล้วก็ได้จากไปไม่ละไม่ละโอ้โหเกลือสุดๆเลยโอ้ยไม่คิดจะให้กำไรกับจุ๊บๆเลยนะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยเกลือเกลือเกลือ โอ้สาหวังบารมีจุ๊บๆว่าจะได้เข้าโบนัสอีกสักรอบโอ้อุตส่าห์แบบว่า ไม่เป็นไรเอาไปเอาข้างนอกกันดีกว่าอุ้ย10,000 บาทมาดิสักทีเถอะสักทีเถอะ10,000 บาทโอ้โหถึงอยู่แล้วทุกคนโอเคประมาณกันต่อดีครับรออะไรกันอยู่แล้ว มาคนนี้ทำการปรับมาไปที่400 บาทแล้วครับทุกคน confirm จัดไปแบบ มาดิลงกันต่อดีกว่าโอ้โหมาเก็บที่เก็บตังของเราโอ้ยมายังพอได้อยู่นะทุกคน100คูณ2ไปดิเย็ดเคมาเอาเรื่องโอ้ยังพอได้อยู่ 1,440 บาทโอ้โหเอาเรื่องเอาชัยเหมือนกันนะเนี่ยมาดิเก็บที่เก็บตังของเราโอ้โหจัดไป300 บาทจัดมาดิเย็ดเค มามาไปที่เป็นทางของเรายังพอได้อยู่โอ้ยมาตัวคิวไปดิเต็มช่องไปดิโอ้ยมาจังหวะนี้600คูณกันต่อนะทุกคนโอ้โหคูณ5ไปดิโอ้เย็ดเค number one ไปแล้ว12,176 บาทแล้วมาทุกคนโอเคมาจัดไปโอ้โหมาแล้วก็ต่อดีกว่าโอ้ตัวคีของเรามาดิ ยังพอได้กำไรอยู่นะอะไรราคาใช่เหมือนกันนะเนี่ยพัฒคาโอเคมาแล้วก็ต่อดีกว่าโอ้โหตัวคีจัดไปเบะไม่พอไม่พอตัวคิวมาต่อโอ้โหไม่พอโอ้โห มาจะ180 บาทเราเอาเรื่องกันนะเนี่ยเฮ้ยไม่พอใจจุ๊บจิ๊บเลยอ่ะ มา กำไรเอาสักกี่บาทเลยทุกคนเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามันจะแตกหนักจะเต็มเท่าไหร่นะถ้าแตกหนักจำเฟี้ยวเกรดจะทอดได้พอเลยโอ้ย โอ้โหเขาบอกนะโคตรเยอะเลยครับวันนี้ขอแบบให้ฉายาเป็นสูตร scatter แล้วกันเมื่อวานสูตรเทอร์โบคูณ20วันนี้ scatter คูณ20ไปดิเย็ดเคเข้า scatter โคตรเก่งไอ้สัตว์ไม่รู้กี่รอบเลยจำไม่ได้แล้วไม่ได้นับแล้วทุกคนโอเคมา combo กันต่อไปดิเย็ดเค 1,800ทุกคนโอ้โหเถิงๆกันเลยทีเดียวมันจะเขา กำไรของเรามาแบบจำเฟี้ยวกับเจียวทอดกันเลยทีเดียวโอ้ย 2,580 บาทน้ำมันขันโอเคมาแต่น่าจะเต็มไปเลยน้ำมันขันดูซิว่าจะจบที่กำไรเท่าไรหลักหมื่นหลักแสนต้องเข้าละแต่ขอหลักหมื่นแล้วกันวันนี้นะจบวันนั้นรอบนี้จะได้ออกไปถอนตังค์เลยนะมั้ง นะดูจากทรงก่อน เอ้ยมายังพอได้อยู่โอ้โหเนี่ยวายชอบมาผิดที่ผิดทางนะ อะไรกันวะเนี่ยเกลียวกราดเกลียวใจทำไมไม่ให้กำลังใจกับจิ๊บๆเลยแล้วกันทุกคน โอ้โหเกลือสุดๆเลยทุกคน โอเค 20,000นะทุกคนโอ้โหเข้ามารอบนี้ได้กำไรอยู่ที่ 7,800 บาทโอ้โหถือว่าโอ้ก็จำเฟี้ยวกันทีเดียวนะทุกคนโอเคเดี๋ยวจุ๊บจิ๊บขอเนี่ยไม่เล่นต่อแล้วกันทุกคนวันนี้ก็นะแนะนำกันไปเลยแล้วกันวันนี้จุ๊บจิ๊บเริ่มต้นด้วยทุน100 บาทเท่านั้นเองนะทุกคนนะด้วยการกดเทอร์โบนะแต่ไม่ได้มีเล่น auto แล้วนะจ๊ะช่วงนี้ไม่เล่นเลยแล้วกันนะทุกคนกดเองนั่นเองพอแล้วกันนะกับเทอร์โบของเราวันนี้ทำกำไรได้สูงสุดอยู่ที่ 20,076 บาทจุด50 สตางค์นะทุกคนวันนี้มาเริ่มต้นที่10 บาทนะปรับสูงสุดอยู่ที่400 บาทนะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจชื่นชอบวิธีการปรับไม้และการลงทุนนะสายทุนน้อยนะทุนร้อยต่อยหนักนะถ้าชื่นชอบลองนำไปเล่นดูกันได้นะจ๊ะโอเคยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้กับจุ๊บจิ๊บคนหล่อคนเดิมคนดีคนนี้แน่นอนนะเองทุกคนยังไงก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมกับจุ๊บจิ๊บมานานแสนนานแสนนานนะทุกคนโอเคนะสำหรับวันนี้นะสาวสวยจุดสลัดใจดีใจดีขอเราและจุ๊บจิ๊บคนหล่อคนเดิมคนดีคนนี้แน่นอนนะเองทุกคนก็ต้องขออนุญาตก ราบลาพระพี่นางซึกเซินไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสมบัติวันนี้ใส่กดบายแล้วเบ๊ๆจบจบ โอ้โหพูดมาสักกูอีเหี้ยน้ำลายเต็มปากแล้วเจอกันนะจ๊ะเพื่อนพี่นางสุขสุขันจบเจอเบ๊ๆ